ผมปืนกล ต.สุรัตน์ครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมา ยี่สิบ กว่าวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ระยองครับ
ก็อยู่ที่ค่ายเราเลย
ค่าย ต.สุรัตน์ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมของไฟต์นี้
ก็มีดอกไม้ป่าแล้วก็มีมวยเด็กๆน้องๆในค่ายครับ
ก็คือช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ ยี่สิบสี่ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสามครับ
แล้วเราไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณห้าสิบแปดครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับยอดพชร์
ยอด ครับ
เคยเจอยัง
ยังครับ
อ๋อไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ครับ ก็ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
ก็ฝีมือมีศอกครับเตะซ้าย
อืมแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ ก็ช่วยแรกไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปเนาะ อย่างไฟต์ที่แล้วนี่เราต่อยไว้ที่นี่
แล้วครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยสิบหกครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้ลุงนารายณ์ครับ
ไป อืมไปพลาดแพ้ใครนะ
ลุงนารายณ์ครับ
อืมวันนั้นเราไปพลาดเขายังไงอ่ะ
โดนก้านคอครับ
โอ้จังหวะเท้าเดียวเลย
ครับ
เลยตอนนี้มึนเลยใช่ไหม
ครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราเจอยอดพชร์เราเวทเท่าไหร่วันนี้
ร้อยสิบหกเหมือนกันครับ
ก็เอาไม่มีปัญหาเนาะสบายสบาย
ครับ ครับ
อืมแล้วเราวางเกมวางแผนไงอย่างวันนี้
ก็เดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆครับ แต่ซ้ายต่อยซ้ายก็สไตล์เรา
ก็ ค่อยๆตามสไตล์เราเนาะอ่าเราคนจังหวัด
ระยองครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวระยองช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
ไฟต์นี้เต็มที่แน่นอนเกิดนะ
เต็มที่ครับ ครับ
ครับผมว่าน้องชาย